นี่ฟุตบอลค่อนข้างบางตามากๆนะครับโดยเฉพาะสารระบบฟุตบอล ถ้าเราดูโปรแกรมนะครับโอ้โหน้อยมากๆนะครับมีแต่ยังพอมีให้เลือกหยิบจับพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างฟุตบอลถ้วยนะครับหรือจะเป็นอย่างฟุตบอลหญิงนะครับชิงแชมป์โลกวันนี้มี1คู่เหมือนกันนะครับฟุตบอลเยอะมากใครนะครับที่ยังไม่มีแนวทางนะครับสนใจเข้าร่วมกลุ่มฟุตบอลที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับใครอยากเข้าร่วมนะครับเดี๋ยวปักไว้ใต้คอมเมนต์นะครับโดยเฉพาะตัวหน้าช่องนะครับอย่าง YouTube ในอย่างทางด้าน Sporting Braga นะครับไม่ผิดหวังนะครับจบเกมเนี่ยบุกไปชนะทีม จากเซอร์เบียนะครับ4-1เลยนะครับและตัว V ก็ยังทำงานนะครับใครสนใจที่อยากเข้าร่วมครอบครัวที่มีค่าใช้จ่ายอยู่ ใต้คอมเมนต์เลยนะครับปักหมุดไว้ให้ ฟุตบอลวันนี้ครับไปที่ศึกฟุตบอลบราซิลเป็นฟุตบอลบราซิลคัพนะครับเป็นทางด้านเฟอร์มิโกจะพบกับเกมิโอเกมที่แล้วเนี่ยนะฮะทางเฟอร์มิโกเนี่ยบุกไปเอาชนะก่อนนะครับในบ้านของเกมิโอนะครับ2-0นะครับโดยเกมวันนี้นะครับทางเฟอร์มิโกเนี่ยมีแต่ประตู2ประตูเนี่ยตุนไว้อยู่แล้วนะครับ ไปดูสภาพความพร้อมผู้เล่นกันของเฟอร์มิโกกันก่อนนะครับแน่นอนตัวผู้เล่นหลักๆนะครับอยู่กันครบนะอย่างกาเบรียลบาโบซ่าเจอจานนะครับเดอัสกาเกตานะครับก็จะลงบัญชาการให้กับทางเฟอร์มิโกเช่นเดียวกันส่วนทางด้านอย่างเกมิโอนะครับอย่างหลุยส์โซเลสนะครับที่มีข่าวกับอินเตอร์ไมอามี่นะครับก็จะลงสนามเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ทางด้านฟรานโกคริสตอโดนะครับก็จะลงให้กับทางด้านเกมิโอช่วยกันเล่นกับหลุยส์โซเลสนะครับตัวผู้เล่นผมมองว่าด้วย ศักยภาพนะครับทางเฟลมิโกเนี่ยนะครับใช้ดาวรุ่งผสมกับชุดใหญ่อยู่แล้วเนี่ยผมบอกว่าค่อนข้างน่ากลัวบวกกับเขามี2ประตูเนี่ยตุนไว้อยู่แล้วนะครับแล้วฟุตบอลบราซิลเนี่ยบอกเลยว่าทางเฟลมิโกเนี่ยเป็นแชมป์เก่าด้วยนะครับแชมป์เก่าในรายการนี้ด้วยส่วนเกมิโอนะครับวันนี้เบียดไม่มีอะไรที่ต้องกลัวนะครับเพราะว่า ไม่มีทางเลือกแล้วนะครับต้องเอาหัวชนฝาอย่างเดียวสำหรับเกมิโอนะครับเลทจากต่างประเทศคู่นี้เปิดมาให้ทางอย่างเฟลมิโกนะครับเป็นต่ออยู่ 0.75 ด้วยกำแพงนะครับ องค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับยังมองดูดีให้กับทางเฟลมิโกอยู่นะครับยังเอื้อพอสมควรนะครับเลทจากต่างประเทศมองมาในทิศทางค่อนข้างจะเดียวกันเลยนะครับมองให้เฟลมิโกลุ้นประตูที่2นะครับประตูเดียวกินครึ่งนะครับลุ้นประตูที่2ดีกว่ามองว่าใน90นาทีนี้นะฮะยังมองว่าเฟลมิโกแข็งแรงและแข็งแกร่งกว่านะครับขอมองไปที่เฟลมิโกครับ